คุณวาสินีสวัสดีครับ
สสวัสดีครับจะสอบถามเอ่อพอดี ผมเป็นคนขับรถนะฮะพอดีชื่อใช้ชื่อน้องสาวซื้อนะครับ แล้วพอดีติดเรื่องโควิดอย่างเงี้ยฮะเราไปขอเยียวยาเขาเขาไม่ยอมให้เพราะว่าของน้องสาวเนี่ยทำงานปกติแต่แต่ตัวผมเนี่ยบริษัทปิดนะครับ
อ่า
แล้วคราวนี้ก็เลยติดเขามาอยู่สองงวด
ตอน สองงวดแล้วนะ
แล้วก็พอดีไป ครับแต่ว่าหาเงินมาได้ก็เอาไปปิดสองงวดแล้วครับแล้วก็ผ่อนปกติตอนนี้เริ่มโควิดอีกแล้วก็ พยพยายามหาแล้วนี้ก็ค้างไปหนึ่งงวดแล้วครับ
เหลือ เหลืออีกเยอะไหม
เหลืออีกสิบห้างวดครับผม
ที่ต้องผ่อน สิบห้างวดนะเป็นรถอะไรครับเนี่ย
ครับ เป็นรถโตโยต้าอ่ามิซูบิชิปาเจโร่ครับ
รถ เออเหลืออยู่สิบห้างวดเนาะ
ใช่ครับผม
เอออ่ะมันก็ขอว่าน่าจะเลยมาเกินครึ่งทางแล้วล่ะทีนี้มันไม่ไหว
อืม
แล้ว
ไอ้
ใช่ครับอันนี้มันจะมีเรื่องโควิดเข้ามาอีกมันก็
อืมคิดว่าจะไหวไหมอ่ะตามคิดว่าจะไหวไหมสิบห้างวด
ลำบากเข้าไปอีกนะฮะ ผมผมก็พยายามแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะรอดไหมฮะ
อืมอ่ะ
อันนี้ อันนี้จะถามไว้ก่อนว่า
อ่า
แล้วเราจะทำยังผ่อนผันก็ไม่ได้ยัง
คือคือ คือเราคือเราจะตอบในเชิงของการเช่าซื้อรถนะเรื่องนโยบายการผ่อนไม่ผ่อนเนี่ยเราตอบไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของแต่ละที่แล้ว
ครับ
ถูกครับ
รัฐก็ไม่ได้ออกกฎหมายแล้วมันไม่เป็นกฎหมายบังคับว่าทุกที่จะต้องทำเรื่องของการผ่อนปรนเรื่องของการเช่าซื้อให้อันนี้ต้องต้องตอบโดยตรงอ่ะทีนี้เรื่องเช่าซื้อถ้าหนึ่งงวดแล้วแล้วเหลืออีกสิบห้างวดเอ๊ะมันจะยังไงอะ
คือผมมองอย่างนี้ครับว่าถ้าคุณผ่อนนะต้องมองครับว่าโดยหลักแล้วนะครับคุณสิทธิ์ครับถ้าคุณผ่อนมาแล้วเกินครึ่งนะครับถ้าเกินครึ่งนะครับสมมติว่าผมเชื่อว่ารถปาเจโร่เนี่ยคุณต้องผ่อนไม่ไม่ไม่น้อยกว่าสามปีนะครับสามปีถึงห้าปีนะเพราะงั้นเหลืออีกปีกว่าๆเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มีสองทางเลือกนะในความเห็นของผมนะครับหนึ่งไปคุยกับทางไฟแนนซ์นะครับบอกว่าตอนนี้คุณเจอปัญหานะครับทานโทษถ้าคุณเป็นคู่สัญญากับไฟแนนซ์หรือเปล่าครับหมายถึงว่าคุณเป็นผู้เช่าซื้อ
น้อง น้องสาว น้องสาว
หรือน้องสาวคุณครับ
เป็นเป็นน้องสาวครับ
อ่า
แต่คุณแต่ตัวคุณไม่ไม่เป็นเอ่อไม่อยู่ในในสัญญาเขาใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ได้อยู่ครับผม
โอเคเพราะงั้นผมแนะนำต้องให้น้องสาวคุณไปนะครับเพราะว่าคุณเข้าไปเจรจาไฟแนนซ์เขาไม่คุยกับคุณนะครับเพราะว่าคุณเป็นใครก็ไม่รู้นะครับแล้วเรื่อง
อืม
ครับ
มีในเรื่องของพรบข้อมูลส่วนบุคคลด้วยอาจจะเข้าไปมากมายให้น้องสาวคุณไปครับคุณไปกับน้องสาวคุณก็ได้ครับแล้วก็บอกไฟแนนซ์เขาว่าอันแรก
ครับ
อีกสิบห้างวดเนี่ยคุณผ่อนไม่ไหวสมมุตินะคุณบอกเลยนะครับว่าตอนนี้โควิดมาปัญหามันค่อนข้างหนักสมมุติว่าคุณผ่อนเดือนละ สองหมื่น บาทสมมุตินะฮะคุณก็บอกเขาว่าผมขอผ่อนสักเดือนละหมื่นได้ไหมเขาเรียกว่าขอปรับโครงสร้างหนี้ นะครับก็คือ
อืมครับ
จากสิบห้างวดเนี่ยอาจจะเป็นยี่สิบงวดหรืออาจจะเป็นยี่สิบห้างวดหรือสามสิบงวดแล้วแต่เพิ่มงวดขึ้น
เพิ่มเพิ่มงวดขึ้น แต่ผ่อนน้อยลง
ผ่อนน้อยลง
อืมครับ
อ่าอ่า
ครับเพื่อให้คุณรักษาสถานภาพตรงนี้เอาไว้ได้อย่างหนึ่งนะครับนั่นคือทางออกที่หนึ่งของคุณนะครับซึ่งอาจจะ
ครับ
ครับ
save ทั้งสองฝ่ายไฟแนนซ์ก็ happy ทุกอย่าง happy หมดนะครับเขาเรียกว่าปรับโครงสร้างหนี้ นะครับ
อืม
อันที่สองนะครับถ้ามันไม่ไหวจริงๆแล้วสถานการณ์มันแย่จริงๆนะครับอย่ายื้อ
อืม
ผมเรียนนะครับว่าอย่ายื้อนะครับคำว่าอย่ายื้อของผมเนี่ยหมายถึงว่าสิบห้างวดหาคนไปโอนสิทธิ์แล้วคุณก็ได้เงินส่วนหนึ่งกลับมาเพื่อมาเยียวยาตัวเองนะครับเพื่อมาช่วยสถานการณ์แล้วก็ให้เขาไปผ่อนต่อ
อืม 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 อืม
สมมุตินะครับว่าคุณวิทย์บอกผ่อนไม่ไหวแล้วก็ผมดูว่าคุณบอกขอเงิน สามแสน สมมุตินะสมมติ สามแสน ผมบอกว่าโอเคผมซื้อ สามแสน
อ่ะ
ผมเอา สามแสน ให้คุณแล้วผมก็ไปผ่อนต่ออีกสิบห้างวด
ครับ
นั่นหมายถึงว่าวินวินด้วยกันทั้งสองฝ่ายนี่คือทางออก
อืม
แต่ขายแบบนี้คุณต้องไปโอนสิทธิ์ที่ไฟแนนซ์นะ
อ๋อ
อย่าไปโอนกันเองนะครับเพราะโอนกันเองเนี่ยมันกลายเป็นบุคคลสิทธิ์ ผมรับเอ่อผมจ่ายเงินให้คุณไปแต่ผมไม่ไปผ่อนไฟแนนซ์คุณยังอยู่นะครับสิทธิยังเกิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นทางออกมีสองทางแต่ถามเพราะว่าดีที่สุดคือปรับโครงสร้างหนี้ครับขอขยายเวลาไปและอยู่ในความสามารถแต่ก่อนอื่นดูก่อนว่าความสามารถคุณไหวไหมนะครับไม่ใช่โหนแล้วก็ไม่แตกต่างกัน นะครับ เคลียร์ไหมครับประเด็นนี้มีทางเลือกสองทางนะครับปรับโครงสร้างหนี้หรือไม่ก็หาคนมารับช่วงต่อถ้าคุณแบกไม่ไหวเหมือนกับคุณกำลังแบกของหนักคุณแบกไม่ไหวแล้วคุณจะแบกไปทำไมยิ่งแบกยิ่งจมยิ่งแบกยิ่งลึกหาคนมาช่วยแบกแล้วคุณเอาเงินส่วนหนึ่งเข้ามาเพื่อไปซื้อรถคันที่มันเล็กกว่าถูกกว่าแล้วก็เพื่อให้สถานการณ์มันดีขึ้นแล้วคุณค่อยไปซื้อรถใหญ่เอามาใหม่อย่างเก่า
ครับ อืม อืมครับ ได้ครับผมดีกว่าครับโอ้
นะครับนะฮะนี่คือคำแนะนำนะครับ
อืม นะ อืมเพราะมันเหลือน้อยแล้วก็
ครับ
แหม่ก็ลุ้นด้วยนะเออสิบห้างวดเอง
ครับสิบห้างวดผมว่าคุณขายได้ขายดาวได้ครับมันยังมียังมีราคาอยู่ครับ
ครับอ่ะขอบพระคุณคุณวาสินีส
อ๋อครับผมได้ครับ ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับผม